สิ่งที่เราทำนะครับ สมมุติว่าเราเป็นเด็กน้อยคนนี้อ่าเราเป็นคนนี้นะครับ เมื่อมีเพื่อนเราสนใจแล้วธุรกิจ amway น่าสนใจอ่ะอยากทำบ้างแล้ว สิ่งที่เราทำก็ง่ายๆครับ เราแค่ส่งลิงก์จากมือถือของเราเองครับ ส่งไปให้เขาอ่าถ้าเพื่อนอยู่เชียงใหม่ เขากดลิงก์ Easy Sign Up เขาก็สมัคร เขาอยู่หาดใหญ่ เขากดลิงก์จากมือถือเรา เขาก็ได้สมัคร และทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับ เมื่อเขาสมัครเสร็จ เขากดคำสั่งซื้อครับ คนอยู่เชียงใหม่คำสั่งซื้อก็วิ่งไปช็อปเชียงใหม่ คนอยู่นราธิวาสก็ไปช็อปนราธิวาส และทุกๆช็อปครับ ก็มีโลจิสติกในพื้นที่มารับสินค้าที่เพื่อนของเรากดสั่ง แล้วไปส่งเพื่อนเราที่บ้าน ลองดูภาพนี้ดีๆนะครับ ถ้าเราตัดตัวเองออกไปจากระบบ เรายังเห็นว่าการสั่งซื้อรับออเดอร์และการจัดส่งยังคงหมุนได้โดยที่ไม่ต้องมีเราครับ นี่คือธุรกิจที่อยู่ได้โดยไม่ต้องมีเราคำถามก็คือ เอ้าแล้วถ้ามีคนสั่งสินค้ากับเราสามคน เราต้องช่วย amway ผลิตโปรตีนไหมอ่าหลายคนบอกไม่ให้หรอก amway เขาระดับโลกเขาไม่ให้เรามานั่งผลิตที่ครัวบ้านเราหรอกจริงไหมครับ แล้วเราต้องจัดส่งไหมครับหกเก้าเก้าเขาก็ส่งฟรีแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนเรานะครับ สั่งสินค้ากับเราสามคน เราไม่ต้องผลิตไม่ต้องจัดส่งคำถามคือแล้วถ้าเกิดว่ามีคนสั่งกับเราหนึ่งร้อยคนล่ะ เราต้องผลิตและจัดส่งไหมครับ จริงๆแล้วไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องผลิตหรือจัดส่งก็ได้ เรามาดูกัน สมมุติว่าเราออกแบบโครงสร้างแบบนี้ เราหนึ่งคนนะครับ ดูแลลูกค้าคนละสี่กลุ่ม ในกลุ่มนะครับ มีลูกค้าประจำแค่กลุ่มละสี่คน สี่คูณสี่เป็นสิบหกคน จากนั้นถ้าสิบหกคนครับ แล้วเขาดูแลลูกค้าประจำคนละสี่เป็นเท่าไหร่ครับ สิบหกคูณสี่ก็เท่ากับหกสิบสี่คน แล้วถ้าหกสิบสี่คนมีลูกค้าประจำแค่คนละสี่เป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่คูณสี่ก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก คนนะครับอ่าทีนี้ สองร้อยห้าสิบหก คนนะครับ สมมุติว่าเขากินใช้ของเราไปนะครับ เขาซื้อสบู่ยาสีฟันโปรตีนหรือบอดี้คีย์ซื้อสินค้าอะไรก็ได้เข้าบ้าน สักบ้านละ สี่พัน บาท ถ้าเรามีลูกค้าประจำของเรานะครับ สองร้อยห้าสิบหก คน แล้วซื้อของเข้าบ้านเขาด้วยสินค้า amway ที่รับลิงก์จากเราเนี่ย ก็เอา สองร้อยห้าสิบหก คูณด้วย สี่พัน จำนวนที่เกิดขึ้นต่อเดือนก็คือ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท สองร้อยห้าสิบหก คนนะครับ ซื้อสินค้าคนละ สี่พัน บาท ยอดบริโภคในกลุ่มของเราต่อเดือนคือเดือนละ หนึ่งล้านนะครับ ไม่น้อยนะครับ และเป็น หนึ่งล้านที่เราไม่ได้ขายโตโยต้าจริงไหม เราขายสินค้าอุปโภคบริโภคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ธุรกิจเนี้ยครับ ก็เลยเป็นธุรกิจที่เราเป็น dealer จริงๆ